Hello student, my name is Teacher Granny. สวัสดีนักเรียนและก็ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้ Granny รับบทเป็น Teacher หนึ่งวันนะคะ จะมาอธิบายใบงานที่ สิบ กันนะคะ เมื่อวานเราได้ทำใบความรู้เรื่อง this กับ that ไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาทำใบงานกันนะคะ เมื่อนักเรียน เปิดลิงก์ที่คุณครูเข้าไปให้ ลิงก์นี้นะคะ เข้าไป นักเรียนจะเจอใบงานที่เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ มีทั้งหมด เจ็ด ข้อนะคะ ใบงานแบบนี้มีทั้งหมด เจ็ด ข้อ เป็นเรื่อง this กับ that นะคะ วิธีการทำให้นักเรียนดูที่รูปภาพแล้วก็มองดูว่ามือที่ชี้แบบนี้อะค่ะ ชี้ใกล้หรือชี้ไกล ถ้าชี้ใกล้ใช้ this is ถ้าชี้ไกลใช้ that is นะคะอ่าเมื่อนักเรียนเข้าใจแล้ว เดี๋ยวเรา เดี๋ยวแกรนนี่จะลองทำข้อที่หนึ่งให้ดูนะคะ กดเข้าไปค่ะ อย่าลืมขึ้นต้นประโยคต้องใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ ข้อนี้รูปมันชี้อยู่ไกลๆใช่ไหมคะ นั่นก็คือ that is นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ that ช่องต่อไปคือ is คำว่า is ต้องเป็นตัวพิมพ์เล็กแล้วนะคะ เพราะว่าไม่ได้ขึ้นประโยคนะคะ นักเรียนทำแบบนี้ให้ครบทั้งเจ็ดข้อ ตรงนี้ใส่ชื่อค่ะ ชื่อชั้นเลขที่นะคะ ใส่ให้เรียบร้อย อย่าลืม อย่าลืมใส่ชื่อชั้นแล้วก็เลขที่นะคะ ใส่เสร็จแล้วอ่าสมมุติว่าแกลนนี่จะใส่ให้ดู ชื่อว่าแกลนนี่นะคะ ชั้นป สามทับสองค่ะ เลขที่สี่สิบนะคะ เสร็จปุ๊บ เห็นคำว่า finish ไหมคะ นี่เลยตัวหนังสือสีฟ้าๆค่ะ กดเข้าไปนะคะ finish อยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วมันจะบอกให้เราใส่ชื่อชั้นเลขที่อีกที นักเรียนก็ใส่เลยค่ะ แกนนี่ป สามทับสอง เลขที่สี่สิบ จากนั้นกด send นะคะ เห็น send ไหมคะ send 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 กดปุ๊บ มันจะขึ้นเครื่องขึ้นบอกว่าเราได้ส่งมาแล้ว ส่งให้คุณครูให้ teacher แล้วนะคะ จากนั้นดูคะแนนค่ะ ได้หนึ่งคะแนน แต่นักเรียนต้องทำให้ครบทุกข้อนะคะ ถึงจะได้เต็ม See you bye แกนี่ไปก่อนนะคะ